โทเทมโทเทมเอาโทเทมออกก่อนถ้าใครเจอโทเทมไฟ
คนที่พูดเตรียมลุกนะ
ไม่กูว่าคุณดิโมน่า
นี่เหรอ
เฮ้ยมันง้างมันง้างลูน
จะ เอา rune ออกเอาโทเทมไฟออกก่อน
จะเจอไหม
เออมันใจร้อนเธอวนได้วนได้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะฮะ
โอ้ my god
เวลาแก้
กูเจอแล้วใช่ปะ
<laughs> เวลาแก้ไฟคือกดคลิกซ้ายค้างแล้ว ยังไงต่อกด spacebar เหรอ
รอเลยไม่ใช่ค่ะ มันจะไม่มี spacebar กดไปอย่างเดียวเลยจนมันเสร็จ
อ๋อ
อันเน่หลอกหลอกนะ
เฮ้ยใจร้อนว่ะ
โอ้ขวานหมดยังเนี่ยพี่สาว พี่สาวขวานหมดยังเอ่ยขวานหมดหรือยังเอ่ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปเครื่องปั่น
อ่า
แล้วบ้านเลจูก็ตายเหรอ
โทเทมไฟเหรอ
ว้ายมาทางนี้ได้จะไหน
ผมเห็นจะโทเทมธรรมดา
ยกเร็วยกขวาน
มันหายากอยู่เทมไฟ
เอ้ยทำไมอ่ะไม่ยกขวานหรอ
บางทีมันจะอยู่ในที่ที่เราไม่คาดคิด
มันจะเป็นกระโหลกแดงๆหรือว่าอะไรฮะ
ไปหาคนฮิวกัน
เอ๊ะ มันยกขวานแล้ว
Nurse Calling
โอ้ยเอ้ย
นั่น
มันไปไล่คุณคุณ
ไปไหนอะไป
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยมันไม่สนใจ
มีโฟลเดอร์เหรอ ข้างๆมึงเขาวิ่งไป
ว้า เฮ้ยมันไม้กลับไปได้กลับไปได้กลับไปได้ ว้ายกูติดทำไมเอา
อ้าว
โอเค
มันจุกได้เขาเชื่อมันมีตายยากอยู่ใช่ไหม
มีตายยากนะแต่ว่าบางทีมันก็ทำให้ กูมันกวนไม่ได้นะผี
เออตึงตึงตึง
กูไปทางตัน
อันนี้ดีสุดค่ะ ตั้งใจจุ๊กก่อน
เฮ้ยกูเก่งเบ้ากูเก่งเบ้า
ไป ซ่อมไฟกะโหลกมาก
เก่งมากมึง
กูว่าหลุด
ข้างหน้าผีเสา
อ้า ไม่หลุดหรอกอย่างเงี้ยนะ
ขึ้นข้างบนแม่งไปเลยโอ้โหพังไม้ไม่ทันตาย
มีแทงหลัง
แทงไปแล้ว
อ้าวมึงแทงโอเค
สวยมากเธอโอ้โหสุดยอด
ธรรมดา
MVP
ความลุกเหรอ
นั่นขอให้หลุดเด้ขอให้หลุดเด้
มันมีม้าหลุดตัว
ใช่ใช่มีม้า กูมีม้าโทษที
สวยสวย บอดไป
กูจีก่อนหนึ่งทีด้วยแล้วกูก็ฉี่
แจม มันอ้ายเชี่ยกูความเครื่องระเบิดแม่งเลยมาแต่ดู